สวัสดีพี่น้องวันนี้เฮามาพ้อกันชั้นลุ่มชั้นลุ่ม ตารางเนาะค่ะพ้อกันอยู่ที่พื้นนะคะ เฮาเซตหยังสิหมกหน่อไม้สูตรคุณแม่แบบเต็มสูตรนะคะ เต็มสูตรกับบ่แม่นดอกเพราะว่าบ่มีใบตอง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอันแรกหน่อไม้แม่น้อยซื้อมาหน่อไม้กระป๋องแบบมีน้ำยานางมานะคะ แต่ว่าแม่น้อยก็เอาน้ำยานางอยู่ค่ะ แต่เอาหน่อยเดียวเนาะค่ะ แล้วก็มา หั่นให้มันเป็นชิ้น ประมาณนี้ ไข่ค่ะ ใบยอนะคะแม่น้อยเอาใบยอมาแทนใบตองเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า สั่งซื้อใบตองแล้วบ่ได้ก็เลยได้ใบยอมาแทนนี่ก็สิเป็นลูกโดด ผักอีตูเนาะค่ะ หรือว่าภาษาไทยก็เอิ้นใบแมงลัก อันนี้ก็สิเป็นต้นหอมค่ะ ในนี้ก็สิเป็นหมูสามชั้นพริก หอมแดง ใบมะกรูดตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราก็สิโขลกกันจ้ะแล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นข้าวเบื่อข้าวเบื่อคืออิหยังข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำนะคะ ที่ว่าเราสินึ่งนั่นแหละ แช่ไว้แป๊บเดียว ประมาณจัก5-6 นาทีถ้าเป็นน้ำร้อนเนาะคันน้ำเย็นก็ประมาณ10 นาทีเราก็โขลกได้แล้วค่ะ เอาละมาเริ่มขั้นตอนกันเลย เริ่มขั้นตอนกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็สิใส่ พริกนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงนะคะ ลงไปโขลกก่อนจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดหลายเพราะว่าแม่น้อยจะเฮ็ดแช่ช่องฟรีซนำเนาะนานๆเฮาซื้อเครื่องมาเฮาอยู่เมืองนอกเฮาจะมาเฮ็ดหน่อยๆมันก็ บ่คุ้มเครื่อง เฮ็ดเทื่อเดียวแช่ช่องฟรีซอยากกินก็มาอุ่นเอาค่ะ โขลกเครื่องบางคนสิปั่นเอาเด้อแต่ว่าแม่น้อยว่าปั่นเอามันบ่แซ่บค่ะ มันสู้โขลกบ่ได้เพีย รสสัมผัสมันก็แตกต่างนะเวลาเฮากิน แม่น้อยก็บ่ได้ตำละเอียดเด้อตำแบบ หยาบสักนิด แต่ผู้ใดมักละเอียดก็โขลกละเอียดค่ะ แต่แม่น้อยมักแบบประมาณส่ำนี้ก็พอ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่ข้าวเบื่อหรือข้าวที่เฮาแช่ไว้นะคะ ลงไปโขลกใส่ทีละหน่อยค่ะ ใส่ลงไปอีกค่ะ สูตรนี่แน่น น่ากินมาก บ่หมกหม้อเด้อมื้อนี้ จะหมกกับฟรอยลองด้วยใบยอ เอิ้นไปเอิ้นมาก็หลงพี่น้อง โขลกให้ข้าวเบื่อมันแตกออกจากกันจักหน่อย โขลกให้มันเข้ากันเด้อ จากนั้นเอาหมูสามชั้นลงไปจ้ะ เฮ็ดหน่อยก็แล้วแต่เฮ็ดหลายก็แล้วแต่เด้อจ้ะ อันนี้อยู่ที่ปริมาณของพี่น้องนะคะ แล้วก็ขยับถาดอีกนิดนึง โอเค โขลกหมูค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ใส่ป่านนี้แล้วมันจังสินัว ก็สิลองเฮ็ดคือจัง นี่ยังหน่อยกว่าพี่น้องทางเมืองลาวเฮาอยู่เด้ น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาร้า จวด อีกจักนิดนึง เกลือนิดหน่อยค่ะ แต่ใส่แต่น้ำปลาแดกหลายมันจะบ่ดึงรสนะคะ ถ้าใส่เกลือมันสิดึงรสชาติขึ้นมาอีก โอเค โขลกค่ะ ปรุงเครื่องก่อน เฮาบ่ต้องย้านว่าบ่เผ็ด เพราะว่าเฮามีลูกโดดอยู่ ผู้ใดย้านบ่เผ็ดก็เอาเลยพริก ตามสบายใจไปเลย ตำให้มันเข้ากัน ซิมรสชาติก่อนค่ะพี่น้อง นัวโอเค เกลืออีก เพราะว่าเพื่อเฮาสิใส่ผักเนาะ น้ำปลาร้าอีกนิดนึง แม่น้อยสิเหยาะรสดีลงไปหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าอย่าลืมว่าหน่อไม้กับบักพริกนี่มันเข้ากันดีใช่ไหมพี่น้อง เจอกันเมื่อไหร่เผ็ดหูฉี่เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้เฮาลงไปค่ะ เฮายังบ่ใส่น้ำมันลงไปเด้อ มันสิเด่น มันสิเด้ง น้ำแม่น้อยก็เอานิดเดียวค่ะ ในหน่อไม้ แล้วก็โขลกบัดนี้ มันสิเข้าเครื่องกลัวนะคะเวลาเข้าไปแกงโอ้เวลาเข้าไปนึ่งนะคะ โอเคขยับท่านั่งใหม่ก่อน มันสิเหนียว เวลาเข้านึ่งออกมามันสิเป็นก้อนอร่อยมากข้าวเหนียว กินคู่กับข้าวเหนียวอย่างแซ่บ เสียงต่ำท่านผู้ชม เอาให้เข้ากันนะคะ เขาปรุงรสชาติไว้แล้ว พอเขาตำไปแล้วถ้ามันฝืดเขาค่อยใส่น้ำลงไปแล้วจ้ะน้ำยานางแล้วจ้ะเด้อ เนี่ย เรียบร้อยไปหนึ่ง จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ แม่หน่อยจะใส่4 ฟองนะคะเพราะว่าดูแล้วหน่อไม้มันหลายกับหมู ก็จะใส่4 ฟอง โอ้โหน่ากินพี่น้องเข้มข้น หาผ้าเช็ดมือก่อน เช็ดมือแป๊บนึงพี่น้อง โอเค ลุยต่อ โขลกให้เข้ากัน ถ้าเขาโขลกในโคก มันสิแสบกว่าเขาเอามือคนนะคะมันสินวลเนียนใส่กัน เนี่ย โอ้โหหมกออกมานะ ไม่อยากเว้าเลยเด้อว่ามันแซ่บ เห็นบ่ขนาดในครกยังข้นขนาดนี้ หนึ่งออกมาสิแซ่บสั้นใดพี่น้องว่า ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมกระล่างไว้แล้วเรียบร้อย หั่นใหญ่แน่จักหน่อยเพราะว่าเวลาหนึ่งแล้วมันจะยุบตัวนะคะ ลูกโดดเก็บไว้ก่อน ส่วนผักอีตูไม่หน่อยไว้ใส่ข้างบนนะคะเวลาห่อ ค่อยๆค่ะเพราะว่าครกห่อหน่อยโอ้ยเหีย ฟังเสียงนะจั่วจั่วอยู่พี่น้อง หอมเครื่องเข้ากัน นัวปลาแดก หอมปลาร้านัวผงชูรสรสดีเข้าไป ค่าหยังมันจังสิว่าแซ่บนะพี่น้องเนาะ เอาให้เข้ากันเลยค่ะเดี๋ยวมันหน่อยคอยเวลายั่วจักหน่อยมันสิโดนมันต้องใส่เวลาจักนิดนึง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเคลียร์พื้นที่ค่ะ จะห่อแล้วนะคะขยับ ครกออกไป ขยับถาดเข้ามา น่าจะใส่อัน ใบยอค่ะเห็นบอกพี่น้องกลับมาอีกนิดนึงเนาะ ใบยอรองตูดใบยอนี่กินได้เลยนะคะ ตักหน่อไม้ใส่จ้ะ เอาให้มัน balance กันเด้อค่ะกับหน่อไม้กับหมูนี่ เอามันก็มีแต่ตอนหมูละล่าแถมหมกนี่ หน่อไม้มันหายไปไหนค้นหาหน่อไม้สิหน่อไม้กับหมูคนละเคิงพี่น้อง คันเฮ็ดสูตรนี่บอกบีบียิ้มแฉ่ง เพราะนางมักหมูเน้นๆค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ได้สิหมกหมูค่ะ นี่หน่อไม้สองกระป๋องเลย ใส่ผักชีลงโอ้ผักชี ผักคุณตูค่ะผักคุณตูลงไป ใส่ลูกโดดลงไปค่ะเม็ดเดียวก็เหลือเฟือเนาะ เม็ดเดียวก็ตายคืน ห่อเหมือนใบตองเลยละจ้ะ รวบตึง อย่าให้น้ำออกได้เพราะน้ำนัวมันอยู่ในนี้เดี๋ยวเขากลับไปหนึ่งกันค่ะ นี่เด้อหนึ่งหมก แต่แม่น้อยจะห่อแบบตัวนี้นะแม่น้อยจะห่อตอนเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่อันซุ่มนี้แม่น้อยจะห่อแบบพับแบบอันพับแบบว่าประหยัดพื้นที่เด้อเพราะว่าแม่น้อยจะห่อ แบบแบนๆเพื่อจะเอาใส่ในช่องฟิตได้เนาะถ้าห่อแบบห่อแรกนะบ่ไหวค่ะใส่ช่องฟิตบ่ได้นะคะ มันบ่มีพื้นที่ต้องห่อแบบแบนๆ ไม่ใช่กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะจ๊ะ โอ้ หมูแน่นๆ ลูกโดด ให้เราจะพับปากมันค่ะ ม้วนปากลง หมดสั่นเขาจะเอาเขาในช่องฟิตก็ได้ พับปลายไปก่อนนะคะ ตึงมาทางนี้แล้วก็พับปลายทางนี้ขึ้นค่ะ นี่เนาะ เวลานั้นเขาก็ซ้อนกันซ้อนกันว่างเขาในช่องฟิตนะคะเดี๋ยวไม่ได้ขอห่อให้เรียบร้อยแล้วจะไปหนึ่งให้เบิ่งเด้อ เอาละค่ะ ว่าสิใส่ลังถึงสองอันอามาแล้วบัด ใส่อันเดียวเดี๋ยวจะหนึ่งเขาไปพร้อมพอดีหมกหน่อไม้ซุกเขาก็ซุกน้ำเนาะ นึ่งข้าวไปเลย ง่ายๆเดี๋ยวรอมาดูตอนมันสุกหน้าตาจะน่ากินไหมจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะนี่ค่ะ ไม่ได้ก็จะเหลืออีกประมาณ 1 2 3 4 5เหลืออีก5หมกเนาะ อุ้ยกินได้อีกหลายรอบนะคะปลากระป๋องโอ้ย หน่อไม้2กระป๋องจ้ะแล้วก็หมู3ชั้นแพ็คนึงเนาะประมาณครึ่งกิโลนะคะ เนี่ย แต่แสบบ่ แต่ว่าเทคนิคของแม่น้อยคือ ปิดอันฟอยล์ให้สนิทเพื่อบ่ให้น้ำข้างในออกน้ำข้างในก็บ่ออกน้ำอายน้ำข้างนอกก็สิบ่ได้เข้าเวลาออกมามันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะอร่อยเลยจริง ๆ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยเด้อจ้ะรับรองว่าแซ่บชัวร์นะคะ เนี่ยน่ากินไหม มันน่ากินอยู่แล้ว สูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ หอมใบยอเราไม่มีใบตองแล้วก็เอาใบยอแทนนะคะ อยู่เมืองนอกนะคะหนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีไม่น้อยก็สิพยายามหามาให้พี่น้องอีกคือเก่าละค่ะสำหรับเมนูนะคะรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ